หลังจากที่หนุ่มบี้สุกฤษฎิ์ฝ่าฟันจนก้าวมาเป็นดาวดวงใหม่ประดับวงการบันเทิงอย่างเต็มตัวทำให้ต้องห่างหายจากอ้อมอกคุณแม่มานานกว่า ห้า เดือน ครั้งนี้เลยเป็นโอกาสดีที่เขาได้มาร่วมเดินทางทัวร์คอนเสิร์ตกับรายการ โอ ไอ ซี ที่เชียงใหม่ งานนี้หนุ่มบี้ก็ไม่ปฏิเสธเลยละค่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงเชียงใหม่บ้านเกิดผมแล้วนะครับ ก็ได้มากับรายการ โอ ไอ ซี นะฮะ มาเล่นคอนเสิร์ตกัน ก็ว่าจะแอบกลับบ้านไปหาแม่สักหน่อย ไม่ได้เจอกันประมาณ ห้า เดือนแล้วมั้งครับ ห้า เดือนแล้วไม่ได้เจอคิดถึงอยู่เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านดีกว่า ไปกันเลยครับ นี่ก็ถึง บ้านผมแล้วนะครับ โอ้ ไปแม่สวัสดีครับ
ให้หัวใจได้รักใคร มีบางคนที่แค่
โอ้คิดถึงมาก เป็นห่วงเขาด้วย <laughs> ก็ดีใจค่ะ ตื่นเต้นนอนไม่หลับ <laughs> ต้นน้ำเหรอคะ ก็ชอบลักษณะการแสดงแต่รู้สึกว่ามันดูแล้วมันต้นน้ำนี่ออกจะ ดุ นะ ไม่มีเหตุผล ทีหลังลูกก็อย่าไปรุนแรงกับนางเอกมากนะคะ สงสารน้องมีน ชอบค่ะชอบมาก แล้วก็ดีใจที่น้องเขาติด ติดอันดับชาติที่หนึ่งก็รู้สึกว่าดีใจมากค่ะ
Love ที่แม่ได้ love
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมคะลูก
ว้าว <laughs>
แต่ด้วยพ่อแม่ต้องแยกกันอยู่ เมื่อหนุ่มบี้ได้กลับมาเยี่ยมบ้านเกิด ได้เจอหน้าคุณแม่จนหายคิดถึงแล้ว ถ้าไม่ได้ไปหาคุณพ่อด้วย งานนี้คุณพ่อก็อาจจะมีน้อยใจเล็กๆให้ได้เห็นกันนะคะ
มาถึงที่นี่แล้วนะครับ ที่ทำงานของคุณพ่อผมนะครับ กรมป่าไม้นี่เอง เราจะไปแอบเซอร์ไพรส์คุณพ่อกันครับ และนี่ก็คือคุณพ่อผมเองครับ สวัสดีครับ เย้ โอ้โหคุณพ่อมีอัลบั้มด้วยนะ
แม่เขาฝากให้เป็นเจอเขาครั้งสุดท้ายก็หลังจากประกวดเดอะสตาร์เสร็จละครก็ดูทุกวันนะฮะเข้าใจว่าคงเป็นธรรมชาติเพราะว่าค่อนข้างจะแข็ง เป็นธรรมชาติเข้าใจว่าเป็นธรรมชาติเพราะว่า ก็เป็นเรื่องแรกของเขานะฮะคือในสตาร์ผมทุกวันนี้เขาเพิ่งครบยี่สิบเอ็ดเมื่อเดือนที่แล้วนะจำได้ไหมที่มันเกิดอาปาไม่เสร็จให้ว่าไง
ได้
บ้าจำได้ว่าไง
GUMBY Happy Birthday from Dad ครบ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นผู้ใหญ่แล้วต้องรู้จักทำในสิ่งที่ถูกต้อง มีสติคิดและอย่าหลงตัวเอง รักและห่วงใยตลอดเวลาอาปา
แม่ได้กลับบ้านคราวนี้ หนุ่มบี้ได้มีโอกาสได้พบหน้าทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ พอค่ำหน่อยเจ้าตัวก็ขอแวะไปเช็คเรตติ้งของตัวเอง จากละครรอยอดีตแห่งรักที่ตลาดไนท์พลาซ่าอีกด้วยค่ะ
สักครั้งไม่ว่าเธออยู่ที่ไหน
บี้อย่าร้ายกับนางเอกมากนะ
ครับ สวัสดีครับ ดูละครอยู่เหรอครับ อ่าเราเจอผู้ดูละครอีกคนนึงแล้วนะฮะ <laughs> เป็นยังไงครับชอบไหมครับ ชอบค่ะ เหรอครับ ติดตามตลอดเลยนะ <laughs> เขาบอกพระเอกหล่อว่างั้นนะ
หนุ่มบี้เขาพาตลอดมาทั้งวัน ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เขาจะขอตัวเพื่อไปเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกที่บ้านเกิดแล้วล่ะค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็จะมาเป็นกำลังใจให้พี่บี้นะคะ
ดูละครของพี่บี้ตลอดเลยก็ชอบพี่บี้มากเลยค่ะ
ไม่เพียงจะได้เสียงตอบรับจากแฟนๆให้ได้ชื่นใจกันเหล่าศิลปินพี่ๆที่มาร่วมทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นลานา เอ็ม เดอะสตาร์ Paradox และ Boy Peacemaker ก็ยังอดที่จะเอ่ยปากชมคลื่นลูกใหม่มาแรงคนนี้ไม่ได้ค่ะ
ก็พี่ก็นานาเพิ่งได้เห็น เอ็ม วี ตัวแรกนะคะ I Need Somebody นะคะก็ น่ารักดีก็ดีใจที่เขามาได้มามาได้ไกลขนาดนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดไปขอให้ทุกๆคนอย่าลืมติดตามผลงานของน้องบี้นะคะ
ตอนที่ออกเทปมาเนี่ยเพลงแรกที่เราได้ยินรู้สึกเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าเออเขาก็พัฒนาขึ้นมีการร้องเพลงที่ดีขึ้น ฟังแล้วก็ดีใจด้วยว่าเออน้องเขาแบบเออพัฒนาก้าวไปอีกขั้นหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้น้องเขาแล้วกัน
เห็นอย่างนี้แล้วก็อดปลื้มแทนหนุ่มบี้เขาไม่ได้เลยนะคะที่ได้กำลังใจดีทั้งแฟนเพลงและพี่ๆศิลปินแต่ที่ขาดไม่ได้ก็เห็นจะเป็นแรงเชียร์จากครอบครัวที่มาให้กำลังใจติดขอบเวทีทีเดียวค่ะ
วันนี้นอกจากได้เล่นคอนเสิร์ตแล้วก็กระแสตอบรับดีมากนะครับแต่ว่าความรู้สึกที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือวันนี้ผมได้ภาพครอบครัวอีกแล้วซึ่งครั้งที่แล้วตอนเดอะสตาร์นะครับได้ภาพครอบครัวบางบางรูปอาจจะไม่มีพี่สาวบางรูปอาจจะมุมบิดเพราะตอนนั้นผมอารมณ์แบบน้ำตาไหลดีใจมากที่ถ่ายรูปครอบครัวครั้งแรกนี่ครั้งที่สองได้พร้อมหน้าพร้อมตากันสี่คนเนี่ยโหรู้สึก ปลื้มปิติมากครับ
เรียกว่ามาเชียงใหม่ครั้งนี้ก็คุ้มแบบสุดๆเลยนะคะเพราะนอกจากหนุ่มบี้เขาจะมาให้แฟนคลับได้สัมผัสใกล้ชิดแบบถึงเนื้อถึงตัวกันแล้วเราก็ยังได้เห็นภาพความรักความอบอุ่นของครอบครัววิเศษแก้วที่ได้กลับมายืนพร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นครั้งที่สองหลังจากที่ได้เห็นกันบนเวทีเดอะสตาร์ซึ่งภาพความประทับใจเหล่านี้หนุ่มบี้เขาก็จะเก็บไว้ในความทรงจำที่แสนจะอบอุ่นค่ะ
คือไม่ได้มีโอกาสมาถ่ายรูปร่วมกันอีกเลยจนมาถึงเวทีเดอะสตาร์ในวันสุดท้ายผมอยากให้พ่อกับแม่ขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันแล้วเขาก็ได้ขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันกับพี่สาวครบกันครอบครัว
แม่ก็เป็นกำลังใจให้ลูกเสมอค่ะ จะจะเป็น คอยคอยช่วยเป็นกำลังใจงานทุกอย่างที่ที่ลูกได้ได้ทำค่ะ แม่พร้อมเสมอที่จะเคียงข้าง
สวัสดีครับเป็นตันครับ